เด็กสองคนที่แบบชอบเล่น TikTok นะ
ครับ
จริงๆเล่นทุกวันอยู่แล้วก่อนไปทำงานก่อนน่อนอะไรเงี้ยครับระหว่างวันแล้วก็รู้สึกว่างานนี้เป็นอีกงานหนึ่งที่เราได้รับเกียรติแบบมีชื่อเข้าชิงอะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเป็นเกียรติมากที่ครั้งหนึ่งเราจะแบบได้เข้าชิงเพราะว่าทุกคนที่เป็นนอมินีคือ
ใช่ใช
มีคุณค่าในแบบของตัวเองทุกคนเลยแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เก่งน้ำปิงก็อยากมาเห็นว่าพี่ๆคนอื่นแบบ creator ตัวจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็ I love TikTok I love TikTok I love TikTok very much ครับ
I love TikTok
นี่ยังไม่ได้ขำอันนี้เลย โอเค
ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนฉันจัดสมองก่อน
<laughs>
นี่หนูขอ5 นาที โอเคอ่ะโอเคนะเข้าเรื่องเลยเนาะโอเคอ่ะ
ครับ
อ่ะหนูเด็กๆพี่ขอนิดนึงเนาะมันมีดราม่าสำหรับน้ำปิงเรื่องนิดนึงก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยเออที่มัน
ครับ
เรียกว่าโซเชียลมันแรงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ปิงอยากบอกอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรื่องของเรื่องโหวตเหรอครับ
กับน้องโฟร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆส่วนตัวก็เห็นครับเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นในโซเชียลแล้วโดยเฉพาะแพลตฟอร์ม TikTok อะไรเงี้ยเป็นแพลตฟอร์มที่คนเข้าถึงเยอะมากเป็นแพลตฟอร์มที่เข้าถึงคนไทยในทุกช่วงวัยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องคิดต่อมาคือคนที่เข้ามาเล่น TikTok เนี่ยพอมีหลายอายุมีน้องๆประถมน้องๆมัธยมคนที่ทำงานแล้วเพราะฉะนั้นมีคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจในบางประเด็นบางคนเห็นว่าสิ่งนี้มันคือทั้งหมดของชีวิตน้ำปิงเลยมันคือการโหวตที่โหเราต้องทุ่มเทเราต้องหยิบนั่นโน่นนี่ออกมาแบบเพื่อเอามาห้ำหั่นกันแต่สุดท้ายเราลืมคิดไปว่าสิ่งที่เราหยิบออกมาบางทีมันไปทำร้ายคนอื่นโอเคมันมาจากความตั้งใจของแฟนคลับที่มองว่าเขารักเรานะเขาถึงทำแต่ว่าความรักต้องพิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่เรารักเรารักเขาถูกวิธีหรือเปล่าเพราะน้ำปิงก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่เวลาเจอแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าเราเสียดายความรักที่แฟนคลับมีให้มันกลับกลายเป็นอะไรที่กลับมา ทิ่มแทงพวกเราเองไม่ใช่แค่น้ำปิงพี่เก่งด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าครั้งนี้แหละมาตระหนักร่วมกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้มีผล อะไรเลยเนาะกับพวกเราเพราะว่าพวกเราก็ยังเจอน้องโฟร์ทยังเป็นศิลปินยังเป็นเพื่อนพี่น้องในวงการที่น่ารักกันอยู่แล้วก็ เรายังอยากสร้างสังคมที่มัน healthy อะสังคมแฟนคลับที่มันแบบน่ารักอ่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งที่เราอยากสร้างก็คือเราไม่อยากให้ทุกคนต้องมาทำร้ายซึ่งกันและกันคืออยู่ในพื้นที่ของตัวเองโดยเฉพาะแฟนคลับของน้ำปิงก็ช่วงนี้เห็นว่าดีขึ้นมากแล้วครับก็เลยแบบ ดีใจที่แฟนคลับเราก็เริ่มรู้แล้วว่าอะไรที่ควรทำหรือว่าอะไรที่ควรเลี่ยงอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ต้องรับจบมันอาจจะเป็นน้ำปิงอาจจะเป็นพี่เก่งซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นทุกคนก็คงไม่อยากให้พวกเราต้องมาร้องไห้เสียใจเพราะว่า
อืมอืม
เราโดนด่าทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยก็อยากฝากทุกคนไว้ด้วยว่ารักศิลปินได้แต่รักให้ถูกวิธีแล้วความรักนั้นมันจะไปผลิบานในหัวใจของศิลปินที่คุณรักแน่นอนศิลปินที่คุณรักจะมองย้อนกลับมาแล้วจะเห็นคุณเป็นคนที่แบบอยู่ในหัวใจของเขาอะ ซึ่งทุกสิ่งที่อยากให้ทำก็เพื่อทุกคนเลยอยากให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากกว่า
อย่างแบบน้องเองอะไรอย่างเงี้ยน้องบอกว่าถ้าเจอพี่น้ำปิงกันเนี่ยจะขอกอดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวก็คือติดตาม
โอ้ยกอดได้เลยจริงๆ
อะไรอย่างเงี้ยเออ เออ
เอาจริงๆเลยไหมครับแค่น้ำปิงได้มีชื่อร่วมกับน้องโฟร์ทในรายชื่อเนี่ยรวมถึงโนมินีทุกคนในแบบ ในหมวด Celebrity รวมถึงทุกหมวดเนี่ยน้ำปิงว่าน้ำปิงดีใจมากๆแล้วเราสองคนเป็นคนที่ชื่นชม เจมีไนน์กับโฟร์ทมาตลอดว่าเป็นคู่ BL ใช่
ใช่ใช่น้องเก่งน้องขยัน
เป็นคู่ BL ที่เก่งมากมี character มี charisma มีความสามารถ That's why เขายืนอยู่ในวงการนี้ได้มานานขนาดนี้พวกเราเป็นเพิ่งเป็น rookie เองอะพวกเราชื่นชมเขามาตลอดแล้ววันนี้แบบ
ใช่ใช่
มันไม่มีอะไรที่เราอยากทำลายเขาเลยมีแต่ความชื่นชมยินดีแล้วเราก็เห็นน้องพูดถึงเราอ่ะพูดชื่อน้ำปิงออกมามันก็ดีใจมากแล้วครับทุกคนคืออยากให้มองในความน่ารักของศิลปินที่มีให้กันแล้วก็อยากให้แฟนคลับไปตามศิลปินมากกว่าว่าแบบ ศิลปินเรายังรัก คนคนนี้เลยอ่ะแฟนคลับน้ำปิงก็อยากให้รู้ว่าน้ำปิงรักน้องโฟร์ทอ่ะน้องโฟร์ทก็เขาก็โชว์ความรักความน่ารักมาให้น้ำปิงอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ายินดีมากกว่าที่แบบ ตอนนี้มันข้ามค่ายแล้วมันยิ่งแบบ บรรยากาศมันยิ่งน่ารักขึ้นเนาะพี่เองเนาะก็อยากให้
ใช่
ถ้าน้องขอก่อนพี่เก่งอนุญาตไหมคะ
เป็นอย่างนั้นครับ
อะไรนะครับ
ถ้าน้องเขาขอกอดพี่น้ำปิงพี่เก่งอนุญาตไหมคะ
ได้ได้ได้โฟร์โฟร์น่ารักฮะว่าเจอมันเมื่อไหร่โฟร์กับเจมีไนน์แบบคุยสนุกตลอดฮะใช่
แต่เพลงใหม่น้องเพราะมากเลยครับ
ใช่
ใช่เห็น mass ใน TikTok พอสมควรเลยมากๆเลยก็ ไว้เจอกันแล้วเดี๋ยวเราน่าจะได้แบบถ่ายภาพร่วมกันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมาเอามาฝากแฟนๆแน่นอนครับ
ยังไงก็ขอบคุณแฟนๆหน่อยละกันที่แบบ support ในทุกทางทุกงานของเราเลย
พี่เก่งเปิดก่อนได้ไหม
ครับก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับที่ support แบบพวกเรามาตลอดพักหลังๆมาแบบทุกคนแบบทุ่มเทเวลาแบบ support tag มาเล่นเทรนทุกอย่างเลยรวมถึงแบบ TikTok Award ด้วยขอบคุณที่แบบ support น้องครับขอบคุณที่รักในสิ่งที่น้องเป็นนะ
ใช่ครับเห็นมีการแจกวัวแจก
ใช่ครับ ใช
กระเป๋าทริปญี่ปุ่นแจกปลาส้มปลาดิบแจกอะไรสเปเฮระคือเราอยากให้มองว่าตรงนี้มากกว่าที่เป็นความสุขระหว่างทางที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเราได้อะไรกลับมาเยอะมากแล้วอ่ะแฟนๆได้ค้นพบเราได้กดไปโหวตเราตั้งกี่ล้านโหวตอ่ะขอบคุณมากๆเลยครับที่ทำให้วันนี้จะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเลยไม่ได้ซีเรียสเลยเป็นความสนุกระหว่างทางที่น้ำปิงมองว่ามันมีความหมายสำหรับน้ำปิงมากกว่าได้การได้รางวัลคือกำไรแต่ว่าสิ่งที่น้ำปิงเห็นอยู่ตรงหน้าคือความรักที่แบบแฟนๆมอบให้ตลอดระยะเวลาการโหวตทุกวันจนถึงวันนี้เรายังแบบ
่ ครับ ครับ อืมอืม
appreciate มากเลยเนาะเราไม่คิดไม่ฝันเนาะว่ามันจะมากมายขนาดนี้แบบหลัก10ล้าน20ล้านอะไรเงี้ยมันเกินความฝันไปมากแล้วก็ขอบคุณครับรวมถึงขอชื่นชมทุกด้อมเลยได้ไหมครับเพราะรู้สึกว่าแฟนคลับของทุกด้อมเลยที่ร่วมโหวตด้วยกันอ่ะทุกคนทุ่มเทหมดเลยจริงๆถ้าเราสามารถให้รางวัลทุกคนได้มันคงเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่โอเคการแข่งขันเหมือนที่น้องโฟร์ทบอกว่ามันมีการแพ้การชนะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือน้ำใจนักกีฬาที่เรามีให้กันไม่ว่าใครจากบ้านไหนจะได้ไปทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเองแบบสุดท้ายไม่ต้องรอให้รางวัลมาการันตีว่าคุณมีคุณค่าแค่ไหนเราสามารถ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ครับ
define คุณค่าของตัวเองได้น้ำปิงมีคุณค่าในแบบของน้ำปิงทุกโนมินีทุกคนมีความน่ารักมีความสามารถในแบบของตัวเองเพราะฉะนั้น ยินดีกับแฟนคลับของทุกคนที่วันนี้คุณได้ support ศิลปินของคุณในการประกวดในการแข่งขันโหวตครั้งนี้แล้วครับ
โอเคค่ะ อย่าลืม
ขอบคุณครับ
อย่าลืมเปิดนิดนึงค่ะบอกตรงค่ะ ไม่มี